สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกนะครับ ในคลิปนี้ผมก็มีหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2564 ลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยนะครับ ทั้ง 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ผมก็ได้มีข้อมูลสูตรเลข เด่นนะครับ สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาจับคู่ให้กับสมาชิก ได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอย จับคู่เด่น 3 ตัว 2 ตัวบนล่างเพื่อหาเลขคู่เด่นเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอย วงเล็บเปิดพิเศษปกติ VIP วงเล็บปิดเท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2564 กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษครับ ทำการออกในเวลา 17:15 น.ถึง 17:30 น.ครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 7463 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 463 2 ตัวบน 63 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่างออก 09 ครับ 09 2 ตัวล่างครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติครับทำการออกในเวลา 18:15 น.ถึง 18:30 น.นะครับผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัว ออก 5348 ครับเลขท้าย 3 ตัวบน 348 เลขท้าย 2 ตัวบน 48 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 02 ครับ 02 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับ และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP นะครับ ผลการออกรางวัล ทำการออกในเวลา 19:15 น.ถึง 19:30 น.นะครับ ผลการออกรางวัลเลขท้าย 4 ตัวออก 4955 ครับ 4955 เลขท้าย 3 ตัวบน 955 ครับเลขท้าย 2 ตัวบน 55 ครับ เลขท้าย 2 ตัวล่าง 04 ครับ 04 เลขท้าย 2 ตัวล่างครับนี้คือผลการออกสลาก หวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ 11 มิถุนายน 2564 ครับมาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปไปในงวดวันที่ 11 นะครับ ในงวดวันที่ 11 ในชุดบนครับก็ถือว่า หลุดนะครับในชุดบนนะครับเป็นชุดที่ ไม่ตรงตามสูตรชุดบนครับแต่มาเข้าใน สรุปเลขเด่นนะครับที่มาเดินในตำแหน่งเลขท้าย2ตัวล่างครับ40และ90ครับเลขท้าย2ตัวล่างส่วนในชุดสรุปเด่นไม่มาครับส่วนในชุด2ตัวล่างครับ ในชุด2ตัวล่างครับในชุดเด่น2ตัวล่าง เป็นชุดกลับกันนะครับ40 90ผลการออกเลขท้าย2ตัวล่างหวยฮานอยพิเศษครับออก09ครับและหวยฮานอย VIP ครับออก04ครับเป็นเลขตัวกลับในชุดล่างครับ ส่วนชุดสรุปพิเศษครับชุดสรุป พิเศษปกติและ VIP ครับชุด2ตัวครับ ชุด2ตัวมาเป็นตัวกลับกันนะครับมาเป็นตัวกลับก็คือ4004ครับและ9009ครับส่วนชุดสรุปเด่นครับ ที่ผมเน้นไปไม่เข้าตามสูตรนะครับ9795ครับ74745ครับแต่95นี้นะครับ95นะครับ95ในตำแหน่งเลข หวยฮานอยพิเศษครับหรือว่าออก955ครับคือพลาดไปตัวเดียวครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายครับเป็นที่น่าเสียดายเพราะว่าไม่ได้เป็น95ครับแต่เป็น955ครับนี่คือเลขวิ่งนะครับ บน9เลขทางเลขล่างครับ5ครับในตำแหน่งเลข ท้ายเลขบนครับมาตำแหน่งเลข9ก็ถือว่ามายังเดินอยู่นะครับส่วนในเลข ล่างครับ2ตัวล่างก็ถือว่าหลุดนะครับเพราะว่าในงวด วันที่11ครับผลการออกนะครับ เลข0นี่มาทุกรางวัลเลยครับมาทุกรางวัลหลัก10นะครับยืนหลัก10มาทุกรางวัลเลยครับ09 02 04ครับนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยนะครับก็จะเป็นแค่นี้บ่อยครับส่วนตัวเลขเบิ้ลนี่ครับก็ยังเดินอยู่นะครับ สำหรับงวดเป็นงวดเลยครับเลขเบิ้ลครับนี่คืองวด วันที่11นะครับท่านใดก็ ไป ได้กลับตัวเลขครับ0904คงจะมีโชคครับ ส่วนท่านที่ไม่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่12ครับผมก็ได้มีสูตร สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยมาลงให้กับสมาชิกได้ดูอีกเช่นเคยครับ สูตรการคำนวณครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยผมก็ได้นำเลขท้าย3ตัวบน ของหวยฮานอยปกติครับซึ่งออก3 4 8มาเป็นแนวทางการคิดการคำนวณครับ3 4 8นะครับ3 4 8มาเป็นแนวทางการคิดครับ หลักร้อยครับ ผมได้นำเลข3ครับงวดล่าสุดซึ่งออก3ครับหลักร้อยครับนำมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อย ได้เลขเด่น4ตัวครับจากเลขสูตรที่คำนวณได้ครับมีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9เป็นเลขเด่นหลักร้อยครับหลัก10ครับคือเลข4ครับ ผมนำเลข 4 มาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลัก 10 ได้เลขเด่น 4 ตัวครับเลข 2 เลข 4 เลข 7 เลข 9 ครับ 2 4 7 9 เช่นเดียวครับและหลักหน่วยครับ จากการนำเลข 8 ครับงวดล่าสุดมาคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วย ได้เลขเด่น 4 ตัวครับมีเลข 2 เลข 5 เลข 7 เลข 0 ครับ 2570 เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยครับนี่คือเลขสูตร คำนวณนะครับหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยหวยฮานอย งวดประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2564 ครับ มาดูการจับคู่ชุด 2 ตัวครับผมนำหลัก 10 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว 2 5 7 0 ครับจะได้ชุด 2 ตัวบนดังนี้ครับ 2 วางหลัก 10 ครับจับคู่กับหลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 2 2 2 5 2 7 2 0 4 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัว จะได้ 4 2 4 5 4 7 4 0 ครับ 7 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับจะได้ 7 2 7 5 7 7 7 0 ครับ 9 วางหลัก 10 จับคู่หลักหน่วย 4 ตัวครับ จะได้ 9 2 9 5 9 7 9 0 ครับทั้งหมด 16 ชุดนะครับมีด้วยกัน 16 ชุดก็ต้องมาลุ้นกันครับใน 16 ชุดนี้ จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับนี่คือชุดสรุปชุดเต็มๆครับชุด 2 ตัว บนครับส่วนชุดสรุปเด่นครับชุดเด่น จาก 16 ชุดครับผมก็จะเน้น จัดให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางครับ มาดูด้านตำแหน่งหลัก 10 ครับ 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ครับ ผมเน้นไปที่เลข 4 ครับเน้นไปที่เลข 4 เน้นไปที่เลข 9 ครับ ดึงเลข 4 กับเลข 9 วางตำแหน่งหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 2570 ครับ 2570 เน้นไปที่เลข 2 ครับเน้นไปที่เลข 7 ครับดึง2กับ7วางตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลัก 10 2 ตัวครับเลขเด่นครับ4กับ9ครับจากคู่กับหลักหน่วยเลขเด่น2ตัว2กับ7ครับจะได้ชุด2ตัวบนดังนี้ครับจากทั้งหมด16 ชุด ก็จะเหลือชุดตัดสรุปเด่นไว้อยู่ที่ 4 ชุดครับก็มี 4 2 4 7 9 2 9 7 4 2 4 7 9 2 และ 97 ครับนี่คือชุดสรุปเด่น 2 ตัวบนครับส่วนในชุด 3 ตัวบนครับ มาดูด้านตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อย 4 ตัวครับ 2 4 7 9 ครับผมเน้นไปที่ ดึงเลข 2 ครับดึงเลข 7 วางตำแหน่งหลักร้อยครับดึง2กับ7ครับวางตำแหน่งหลักร้อยนำมาจับคู่กับ ชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับ 4 2 4 7 9 2 9 7 จะได้ชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุด 3 ตัวบนหวยฮานอยครับ 2 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัว 4 ชุดครับจะได้ 2 4 2 2 4 7 2 9 2 2 9 7 ครับ 7 วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น 2 ตัวบน 4 ชุดครับจะได้ 7 4 747 792 797 ครับ ทั้งหมดนะครับ10ทั้งหมดในกลุ่มนี้ 8 ชุดนะครับ เป็นชุด 3 ตัวบนชุดตรงๆครับ 8 ชุดนะครับ นี่คือข้อมูลเลขจับคู่ 3 ตัวครับ ส่วนชุดสรุปเด่นครับ ใน 8 ชุดนี้ผมสรุป ความน่าจะเป็นนะครับ ให้กับสมาชิกได้ดูครับ ในชุดสรุปเด่น ผมเน้นไปที่ 297 ครับ 297 ครับคู่นี้ครับ ในชุดนี้ครับ 297 ครับ แล้วก็ชุดรองครับ 797 ครับ ชุดรอง 797 ครับ นี่คือชุดเด่นและชุดรองครับ จากทั้งหมด 8 ชุดก็จะเหลือ เด่นรองนะครับ 2 ชุดครับ เด่นคือ 297 รอง 797 ครับ ส่วนชุด 2 ตัวบนครับ ในชุด 2 ตัวบน จากการสรุปทั้งหมด 16 ชุดเหลือ 4 ชุดเด่นครับ จะเน้นไปที่ 2 ชุดครับ เน้นไปที่เด่น 97 ครับ รอง 47 ครับ ก็ต้องมาลุ้นครับจะเป็น 97 หรือจะเป็น 47 นี้คือ ข้อมูลเลขชุด 3 ตัวและ 2 ตัวบนหวย ฮานอยครับ มาได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP นะครับ แต่แนวทางสูตร เน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ มาดูชุด 2 ตัวล่างกันต่อครับ ในเลขท้าย 2 ตัวล่าง หวยฮานอยปกติครับ เลขท้ายส่วนล่างออก 02 ครับ หลัก 10 คือเลข 0 ครับ หลักหน่วยคือเลข 2 ครับ ผมนำเลข 0 คำนวณหาเลขเด่นหลัก 10 ได้เลขเด่น 4 ตัวครับ มีเลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 1 4 6 9 เป็นเลขเด่นหลัก 10 ครับ หลักหน่วยครับ ผมนำเลข 2 คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่น 4 ตัวเช่นเดียวครับ เลขเด่นมี 1 เลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 9 ครับ 1 4 6 9 เป็นเลขเด่นหลักหน่วยครับ หลัก 10 4 ตัว 1 4 6 9 ครับ ผมเน้นไปที่นะครับ ดึงเด่นไปที่ เลข 4 ครับ และเลข 9 ครับ ดึงเลข 4 กับเลข 9 วางตำแหน่งหลัก 10 ครับ หลักหน่วย 4 ตัวครับ 1 4 6 9 ครับ เน้นไปที่ เลข 1 ครับ เน้นไปที่เลข 6 ครับ ดึง 1 กับ 6 วางตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ ผมจะนำหลัก 10 2 ตัว 4 9 จับคู่กับหลักหน่วย เลขเด่น 2 ตัว 1 กับ 6 จะได้ชุด 2 ตัวล่าง 4 ชุดครับ ชุด 2 ตัวล่างหวยฮานอยนะครับ 4 ชุดมี 4 1 4 6 9 1 9 6 ครับ 4 1 4 6 9 1 และ 96 มีด้วยกันทั้งหมด 4 ชุดนะครับ ส่วนชุดสรุปเด่นจากทั้งหมด 4 ชุดครับ ชุดเด่นเน้นไปที่ 96 ครับ ชุดรองเน้นมาที่ 46 ครับ นี่คือเลขเด่นเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับหวยฮานอยมาได้ทั้ง 3 ฮานอยเลยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP ครับ แต่แนวทางเน้นไปที่ฮานอยปกติในรอบ 18 นาฬิกา 15 นาทีถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ สรุปหวยฮานอยทั้ง 3 ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP นะครับจากสูตรที่ได้คำนวณสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกได้ดูครับ ผมก็จะสรุปเลขชุดเด่นทั้งหมดนะครับทั้งหมดในสูตรที่ได้คำนวณนะครับสรุปเด่นบนล่างในชุด2ตัวบนล่างครับเด่นบน 42 47 92 97 เด่นล่าง 41 46 91 96 ทั้งหมด 8 ชุดนะครับใน 8 ชุดนี้นะครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับมาได้ทั้ง เลขท้าย2ตัวบนและเลขท้าย2ตัวล่างครับสมาชิกที่ติดตามประจำคงจะทราบดีครับจับแนวทางตัวครับ บาง ในงวดบางงวดก็เลขชุดบนมาชุดล่างครับเลขชุดล่างไปขึ้นบนสรุปแล้วนะครับทั้งหมด8ชุดนะครับใน8ชุดนี้มาได้ทั้ง3ฮานอยเลยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ ส่วนชุดเน้นครับเน้นชุด3ตัวบนครับ เน้นไปที่297ครับเลขท้าย2ตัวบน97ครับเลขท้าย2ตัวล่าง96ครับส่วนชุดรองครับชุด3ตัว797ครับ และเลข2ตัวบน47ครับ2ตัวล่างชุดรอง46ครับ ทั้งหมดนะครับ97 96 47และ46เป็นชุด เน้นและชุดรองครับสรุปเลขชุด2ตัว4ชุดนะครับ4ชุด ใน4ชุดนี้เป็นชุดตรงๆนะครับเป็นชุดตรงๆ4ชุดนะครับมาลุ้นกันเลยครับจะเดินตามสูตรหรือไม่ครับส่วนท่านใดชอบแนวทางเลขวิ่งครับ เลขตัวเดียวคือเลขวิ่งบนครับเลขวิ่งบนครับเน้นไปที่เลข9ครับ วิ่งล่างเน้นไปที่เลข6ครับหรือจับคู่กันเป็น96ครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับนี่คือข้อมูลแนวทาง นะครับที่ผมได้สรุปเลขเด่นให้กับสมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิก ทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับข้อมูลนี้เป็น แนวทางเท่านั้นนะครับจากสูตรที่ผมได้คำนวณเพื่อให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2564 ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆมาลงคลิปให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปครับไว้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้ง3ฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ 12 มิถุนายน 2564 เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ